คือวันนี้เนี่ยผมว่ามุสลิมเองก็ทำความเข้าใจการอยู่ร่วมกันกับชาวคริสเตียนซะเยอะนะฮะชาวยิวซะเยอะซึ่งมันไม่ได้จำเป็นอะไรเลยสำหรับพวกเรานะฮะ
อืม อืม
การอยู่ร่วมกันของคนไทยพุทธกับคนมุสลิมเนี่ย ในสภาพบ้านเราเนี่ยนะฮะอย่าลืมว่าพอเราเปิดประตูบ้านเนี่ยนะฮะก็จะมีคนไทยพุทธ นะฮะพอเราไปทำงานเนี่ยก็จะมีมุสลิมปนกับไทยพุทธพอเราไปโรงเรียนเนี่ยบางทีครูที่สอนเราก็เป็นครูที่ว่าไม่ได้เป็นอิสลาม
อืม ใช่ครับ
ซึ่งเราจะต้องเรียนรู้กันใหม่ว่า แล้วเราจะอยู่ร่วมกันยังไงนะฮะ
อืม
อะไรที่ว่าเราพอที่จะคุยกันได้อะไรที่มันเป็นหลักความเชื่ออะไรที่มันพอที่จะอารุ่มอร่วยกันได้นะฮะซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมว่าตามข่าวมันก็มีให้เห็นนะฮะเช่นการให้นักศึกษานักเรียนมุสลิมที่ไปทัศนศึกษาเนี่ยให้กินหมูอะไรอย่างนี้นะฮะ
อืม
ซึ่งผมว่าเราต้องทำความเข้าใจกันใหม่นะฮะ
อืม
ผมไม่ได้ว่าครูนะฮะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย บรรยาชนมุสลิมนักวิชาการอิสลามก็จะต้องทำให้คนที่ไม่ใช่อิสลามเนี่ยเข้าใจว่าอีดินฟิตรีคืออะไรนะฮะรอมฎอนเนี่ยคืออะไร
อืม
ละหมาดตะรอเวียะห์ยามค่ำคืนเนี่ยมันคืออะไรการละศีลอดมันคืออะไรผมว่าผมเชื่ออย่างนี้นะฮะว่า
อืม
มุสลิมเนี่ย ไม่ได้รู้อะไรเลยเกี่ยวกับไทยพุทธและไทยพุทธเองก็ไม่ได้รู้อะไรเลยเกี่ยวกับมุสลิมในบ้านเรานะฮะ
ครับ อืม
เอาเข้าจริงเนี่ยถ้าพูดตรงๆเลยนะฮะผมก็ถามพี่นะฮะผมก็ถามพี่ว่า
ครับ
อัลกุรอานคืออะไรครับละหมาดคืออะไรครับผมว่าพี่ก็ไม่สามารถที่จะ
อืม อืม
confirm 100% ได้เหมือนที่ถามผมกับว่ามาฆบูชาคืออะไรครับน้องเข้าพรรษาคืออะไรผมก็ไม่สามารถตอบพี่ได้นี่ผมว่าเป็นการจัดการศึกษาที่ล้มเหลวนะฮะ
ใช่ครับ อืม อืม อืมครับนิดหนึ่ง
คนอยู่ด้วยกันสองคนต่างความเชื่อต่างศาสนาแต่คนสองคนนี้ไม่สามารถเข้าใจกันและไม่สามารถที่จะเรียนรู้ความต่างซึ่งกันและกันได้ผมถือว่าเป็นการจัดการที่ล้มเหลว
อืม ครับครับ
นะครับ เราจะต้องเปลี่ยนมุมมองใหม่
ประเด็น ใช่ครับ
นะครับ
ประเด็นหนึ่งที่เป็นข้อสงสัยของผมมานานแล้วด้วยเหมือนกันก็คือว่า คือในส่วนของคนไทยพุทธเนี่ยถ้าจะศึกษา อัลกุรอานหรือว่าศึกษาศาสนาอิสลามไม่ได้มีข้อห้ามในเชิงของศาสนาพุทธแต่ว่าในประเด็นของอิสลามเนี่ยมีห้ามไหมครับคือผมจะได้ข้อมูลอยู่เสมอว่าถ้าเกิดคนมุสลิมมานั่งอ่านหนังสือพุทธอ่านเรื่องประวัติพุทธเจ้าอะไรเงี้ยนี่ก็จะผิดหลักศาสนาแล้วถ้ามันมีอยู่จริงอย่างนั้นมันก็ปิดกั้นอยู่ดี มันมีอยู่จริงไหมฮะไอประเด็นนี้ครับ
นะครับ ผมสำหรับผมนะฮะผมเป็นแฟนพันธุ์แท้ของพระพุทธทาสภิกขุ นะครับแห่งสวนโมก
<laughs> ครับ
นะครับและก็ผมก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ของพระอานนท์พระพุทธอนุชานะครับ
ครับ อืม
ซึ่ง อิสลามเนี่ยไม่ได้ห้ามการศึกษานะฮะเพราะว่าการศึกษามีอยู่2แบบนะฮะหนึ่งก็คือการศึกษาที่เป็นสิ่งที่จำเป็นเป็นภาคบังคับ
อืมอืม ครับ
สองคือการศึกษาสิ่งที่เป็น สิ่งที่ไม่ใช่เป็นภาคบังคับสิ่งที่ว่าเราสามารถที่จะได้ความสมัครใจนะฮะ ผมว่า นโยบายผิดเนาะผมว่าบางอย่างมันผิดอยู่นะฮะ
อือฮึ
เช่นผมยกตัวอย่างให้ฟังนะฮะ คือเราเนี่ยไม่ได้เปิดพื้นที่ในการศึกษาความต่างระหว่างกันเลยแม้แต่น้อย
อือฮึ
นะครับเช่นโรงเรียนที่ไม่ใช่เป็นโรงเรียนมุสลิมถึงวันอีดินฟิตรีไม่ได้หยุด ถึงวันอีดินอัฎฮาไม่ได้หยุดในขณะเดียวกันโรงเรียนที่เป็นมุสลิมถึงวันมาฆบูชากูก็ไม่หยุด นะฮะซึ่งผมว่ามันเป็นประเด็นที่ผิดนะฮะ
อืม
โอกาสที่ดีเนี่ยมุสลิมจะได้เรียนรู้ไทยพุทธไทยพุทธที่จะได้เรียนรู้มุสลิมนะฮะดู เคสประเทศอินเดียอีกประเทศอินเดียมันเป็นประเทศที่คลาสสิกเหมือนที่ผมบอกพี่ไป
ใช่ครับ
นะฮะ อินเดียเนี่ยนะฮะ ถึงวันหยุดของศาสนาคริสต์ทุกคนหยุด ถึงวันหยุดของศาสนาพุทธทุกคนหยุดถึงวันหยุดของศาสนาอิสลามทุกคนหยุดถึงวันหยุดของศาสนาฮินดูทุกคนหยุด
อืม อืม
นะฮะ ผมถือว่าเป็นการเข้าใจถึงวัฒนธรรมร่วมกันนะฮะแต่ในขณะเดียวกันในประเทศไทยนะฮะ
อืม
มีวันหยุดเฉพาะมาฆบูชาเข้าพรรษาออกพรรษาในขณะเดียวกันไม่มีวันหยุดที่อยู่ในปฏิทินของประเทศ
ใช่ครับ อืม
นะในปฏิทินของประเทศมันไม่มี
ครับ อือฮึ
วันหยุดของศาสนาคริสต์มันไม่มีของศาสนาอิสลามมันไม่มีของฮินดูมันไม่มีของศาสนาซิกมันไม่มี
อืม อือฮึ อืม ครับ ถาม
ผมว่าส่วนหนึ่งนะฮะมันทำแต่ถ้าหากว่าเราตั้งแง่อีกว่า ถ้าหากว่ามีวันหยุดเยอะนะฮะแล้วเยาวชนเราจะได้เรียนหนังสือหรือเราจะเรียนกันไหวหรือเราจะเรียนกันพอหรือมันสมองของเราจะพัฒนาหรือผมยกอินเดียนะฮะ
อืม ครับ อ่ะวันหยุดทุกศาสนาที่หยุดในอินเดียเนี่ยสมมุติว่าเป็นวันหยุดของคนพุทธแล้วคนมุสลิมทำอะไรฮะในวันหยุดของวันพุธของคนพุทธ
นะครับ สำหรับมหาวิทยาลัยผมนะฮะผม
อือฮึ
ไม่ได้เข้าใจว่าภาพรวมทั้งหมดเนี่ยมันจะเคลื่อนไหวยังไงอยู่ข้างนอกนะแต่สำหรับมหาวิทยาลัยเนี่ยวันหยุดของศาสนาซิกเนี่ยมหาวิทยาลัยหยุดนะครับวันหยุดของศาสนาพุทธมหาวิทยาลัยก็หยุด ของศาสนาฮินดูมหาวิทยาลัยก็หยุดอิสลามก็หยุดนะฮะซึ่งมุมมองผมเนี่ยอาจจะไม่ต้องถึงขั้นที่ว่าจะต้องทำอะไรนะฮะในวันหยุดของพวกเขาเหล่านั้นแต่ว่าสำหรับการมีวันหยุดนะฮะอย่างน้อยเด็กก็จะรู้ว่าอ๋อวันนี้เนี่ยเป็นวันเกิดของมหาตมะคานธี
ใช่ฮะ อืม
วันนี้เป็นวันเกิดนะฮะของดร.อัมเบดกัรวันนี้เป็นวัน ศาสตร์สีของฮินดูวันนี้เป็นวันอีดของมุสลิมผมว่าไอ้ข้อมูลพื้นฐานเหล่านี้เนี่ยเป็นจิตสำนึกร่วมที่ว่าคนเหล่านี้ก็จะต้องหาคำตอบให้กับตัวเองนะฮะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยในเหมือนผมเรียนในโรงเรียนสอนศาสนาอิสลามนะฮะ
อ๋อใช่ครับ
ถึงวันปีใหม่เนี่ย ครูบอกว่าไม่ให้หยุดเพราะว่าไม่ใช่วันของมุสลิมนะฮะถ
อืมึ
งวันมาฆบูชาครูบอกว่าหยุดไม่ได้เพราะว่ามุสลิมเนี่ยไม่มีวัฒนธรรมแบบนี้อะไรลักษณะนี้นะฮะผมว่าเชื่อว่าในทางกลับกันนะฮะในพุทธภูมิในแผ่นดินสุวรรณภูมิของพวกเราเนี่ยนะครับถึงวันหยุดมุสลิมผมว่าก็ไม่ได้ทำให้เป็นประเด็นในการหยุดขึ้นมานะครับจนกระทั่งว่าเราไม่มีโอกาสเราไม่มีประเด็นเชื่อมโยงกันเลยที่จะเรียนรู้ระหว่างกัน
อือฮึ ใช่ครับ อืมครับ อือฮึ
นะครับ
อืม
ผมก็เลยบอกว่าการจัดการศึกษาเนี่ย
ครับ
มันค่อนข้างที่จะล้มเหลว
ครับผมขอคำตอบชัดๆอีกทีตกลงการที่คนอิสลามจะศึกษาประวัติศาสตร์ของพุทธศาสนาศึกษาความเป็นพุทธศึกษาธรรมะศึกษาพระรัตนตรัยนี่ไม่ผิดกฎของศาสนาอิสลามใช่ไหมครับ
นะครับ ครับ
ไม่ผิด
ไม่ผิด
อ่าโอเค
สามารถที่จะศึกษาได้นะฮะ
ผมต้องการความชัดเจน
คือผม ครับผมคือผมเนี่ยนะฮะผมเคยไปสวนโมกมานะฮะแล้วก็ผมเคยไปราชธานีอโศกศรีสะอโศกที่ศรีสะเกษนะฮะผมไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของวิถีชีวิตของชาวพุทธนะครับเช่นการเรียกแม่ชีนะฮะว่าสิกขามาสอะไรอย่างนี้การเรียกพระว่าสมณะอะไรอย่างนี้นะฮะซึ่ง
อืม อืม ถามนิดถามต่อครับข
ผมว่ามันดี
อถามต่อครับ
นะฮะ
เวลาไปเจอพระเนี่ย คุณหมานเอง ไหว้ไหมฮะ
ผมก็ไหว้นะครับเพราะว่าผมว่ามันเป็นมารยาททางสังคม นะฮะมันเป็นมารยาท
อ๋อเหรอฮะอ่า
ผมก็ไหว้แต่ผมก็ พูดในฐานะที่ว่า ก็เป็นพลเมืองของไทยคนหนึ่งนะฮะผมก็ถามสารทุกข์สุขดิบอะไรต่างๆมากมายนะฮะถามว่าเป็นยังไงบ้างแต่ว่าผมอาจจะใช้ศัพท์ที่ว่าเป็นทางของ
อืม ใช่เข้าใจแต่ว่าไหว้นี่ก็คือไม่ใช่ไหว้ในเชิงของพิธีทางศาสนาแต่เป็นการไหว้เพราะมันเป็นมารยาททางสังคม
ศาสนาไม่ ใช่ ใช่ ใช่ครับผมมันต้องเข้าใจด้วยว่าการไหว้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ว่าจะต้องห้ามตามหลักการ
อืม ครับ
นะครับการไหว้ก็คือว่าในสังคมที่ว่าไหว้เราก็ไหว้ในสังคมที่มีการ
ซึ่ง
shake hand เราก็จับมือ
ใช่ครับใช่
ในสังคมที่มีการกอดเราก็กอดนะฮะแต่ไม่ใช่ไปกอดผู้หญิงนะครับที่แต่งงานไม่ได้มันก็กลับ
อือฮึ ครับใช่ อย่างผมเองเวลาเจอมุสลิมเนี่ยผมก็ทำสลามใช่ไหมเขาเรียกอะไรนะฮะเอามือจับกันแล้วก็มาอันนั้นถ้าผมไม่เป็นมุสลิมผมก็ทำได้ถูกไหมฮะผิดไหมฮะ
ครับผมก็ได้นะฮะเพราะว่าเอาเข้าจริงเนี่ยผมว่ามันต้องมองให้ข้ามเส้นพรมแดนระหว่างความเป็นศาสนากับมนุษยชาตินะฮะ
อ่าฮะ ใช่ อือฮึอือฮึ
มันคนละเส้นกันนะฮะความเป็นศาสนาเนี่ยมันจะกีดกันเราทุกอย่างเลยบางอย่างได้บางอย่างไม่ได้อันนี้ได้น้อยอันนี้ได้มากเพราะความเป็นมนุษยชาติเนี่ยมันมองข้ามไปเยอะกว่านั้น
ครับ ใช่ครับทีนี้ อืม ใช่ใช่ ใน ใช่ครับเนื่องจากว่าประเทศไทยอย่างที่คุณหมานได้พูดไปแล้วก็คือว่าเราไม่ได้มีพื้นที่ในการศึกษาศาสนาอื่นอย่างเข้าใจเนี่ยมันก็เลยทำให้มีคำถามเยอะไปหมดนะผมมีคำถามต่อเหมือนกันนะว่าอย่าง ภาพบางภาพเนี่ยอย่างบางที
ครับ เชิญ
มีผู้หญิง มุสลิมใส่ชุดฮิญาบไป อะไรนะเอาของไปให้พระอย่างเงี้ย เอาไปใส่บาตรเงี้ยแล้วก็มีข่าวโจมตีมากมายแล้วมีการขับไล่ให้ออกจากศาสนาอิสลามอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่า
การทำทานให้กับพระหรือการเอาไปของไปให้พระไปถวายพระของมุสลิมถือว่า ผิดศาสนาไหมครับ
มันมีอยู่สองรูปแบบ
อือฮึ
นะครับมันมีอยู่สองรูปแบบเอาเข้าจริงเนี่ยคำถามนี้เนี่ยต้องให้นักวิชาการอิสลามเป็นคนตอบนะฮะแต่สำหรับผมเนี่ยเท่าที่ผมรู้นะฮะ
อืม
ในบางส่วนก็คือว่า คือการให้ที่ไม่ใช่พิธีกรรมก็ถือว่าให้ได้เช่นผมรู้สึกว่าผมชอบเจ้าอาวาสวัดหนึ่งนะฮะผมรู้สึกว่าเฮ้ยพ่อของเราเป็นเพื่อนกันในสมัยก่อนแล้วก็ตอน
อืม อ่าครับ ใช่ครับซื้อของไปให้อย่างเงี้ยฮะ
ผมก็ซื้อของไปให้แต่ไม่ใช่เป็นแบบพิธีกรรมเป็นให้แบบให้โดยเสน่หาแบบให้โดยรู้กันดีกันมันก็ไม่ผิดนะฮะเพราะว่าเป็นการให้ที่
ใช่ฮะ อือฮึ ใช่ครับ อือฮึ อืมอืม
แต่ในขณะเดียวกันถ้าหากว่าการให้ด้วยกับการร่วมพิธีกรรมการไปกราบอะไรอย่างนี้มันก็เป็น นะครับการให้บางอย่างให้เหมือนกันให้ในเวลาเดียวกันให้คนคนเดียวกันแต่พิธีกรรมคนละอย่างมันก็จะวิจัยกันคนละแบบ
อืม อืม ถูกต้อง
เช่นว่า ผมรู้สึกดีกับเจ้าอาวาสนะฮะผมซื้อของไปฝากผมกลับจากอินเดียผมจะซื้อน้ำหอมสมมติว่าผมซื้อน้ำหอมไปฝาก
อือฮึ
ถ้าหากว่าผมไปให้โดยส่วนตัวก็ไม่ใช่ประเด็นมันไม่มีปัญหาแต่ถ้าหากว่าผมเข้าไปให้โดยที่ว่ามันอยู่ในช่วงพิธีกรรมเช่นผมอาจจะไปก้มไปกราบไปไหว้อะไรอันนั้นมัน
ใช่ อืม
คนละเรื่อง
ครับใช่ครับ
นะฮะเพราะว่าอิสลามเนี่ยพยายามที่จะ กีดกันไม่ให้เข้าร่วมพิธีกรรมนะฮะแต่ว่ามันก็จะมีวิธีการเข้าร่วมยังไงมันก็จะมีนะฮะผมว่าศาสนามันไม่ได้ใจแคบนะวันนี้ที่มันเกิดขึ้นเพราะว่ามนุษยชาติหรือว่าคนเราเนี่ยใจแคบมากกว่าไม่ใจแคบที่จะเรียนรู้ระหว่างกันนะฮะไม่พยายามที่จะเข้าใจกันไม่พยายามที่จะก้าวข้ามความต่างจนกระทั่งมันกลายเป็นความชังนะฮะผมว่าทุกคนน่าจะเริ่มใหม่นะฮะเพราะว่าจริงเนี่ยคนไทยทั้งหมดเลยนะฮะเหมือนผมเนี่ยเป็นมุสลิมนะฮะอยู่สงขลานะฮะ
อืม ใช่ครับ อืม อือฮึ อือฮึ อืม
เปิดประตูบ้านเนี่ยมีพี่น้องไทยพุทธอยู่หน้าบ้านเลยนะฮะถ้าหากว่าสืบกันไปเรื่อยๆจนกระทั่งว่าถึงรากเหง้าเหล่ากอเนี่ย
ใช่ครับ อือฮึ
บางทีเนี่ย
ผสมผสานกันไป
เราเป็นพี่น้องกันนะฮะปูของเราเนี่ยเป็นพี่กับน้องแต่ว่ามีความเชื่อคนละอย่างนะฮะ
ใช่ครับ อืม ใช่
ผมว่าวันนี้เราไม่ได้มองไปถึงรากไงเรามองไปถึงกิ่งถึงใบและเราก็ทะเลาะกัน
อืมครับ อ่า ครับถ้าอย่างนั้น
มอง นิดนึงให้ถึงรากนิดนึงแล้วเราจะรู้ว่าเราคือเส้นสายเดียวกัน
ใช่ครับครับ
เราเชื่อมโยงกันเราคือมนุษยชาติที่อยู่บนแผ่นดินที่ว่ามีศาสดาในความเชื่อของอิสลามคงองค์เดียวเหมือนกันคืออาดัม
อืม
นะฮะ